สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูพื้นที่อีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีทั้งหมดสองงาน ห้าสิบเอ็ดตารางวานะครับ เขาขายอยู่ที่งานละ สามแสนห้าหมื่น บาท ราคาต่อรองได้นะครับ พื้นที่แปลงนี้ ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นพื้นที่ติดด้านหน้าติดถนนลาดยางเลยนะครับ เป็นพื้นที่สวยนะครับ ถูกที่สุดในซอยนี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ด้านหน้าติดถนนลาดยางไม่ต้องเข้าซอยเลยนะครับ เขาขายอยู่ที่งานละ สามแสนห้าหมื่น บาทราคาต่อรองได้นะครับ เรื่องน้ำเรื่องไฟนะครับ ก็อยู่หน้าแปลงเลยประปานะครับประปาอยู่หน้าแปลง ไฟฟ้าก็อยู่หน้าแปลงนี่แหละครับ ส่วนด้านนี้ที่เราเห็นถนนนั้น ถนนลาดยางเส้นนี้วิ่งออกไปนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ จะเจอสามแยก ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปอำเภอบ้านนา ไปโรงเรียนเตรียมทหาร ไปจปรศรีกะอาง ไปนครนายกนั่นแหละครับ ไปรังสิต นะครับ ไปองครักษ์ไปรังสิตนู่นแหละครับ เลี้ยวขวานะครับ ไปประมาณเลี้ยวขวาไปประมาณสักสิบหก สิบเจ็ดกิโลก็จะถึงอำเภอบ้านนานะครับ ถ้าเกิดว่า ไปเจอสามแยกนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปแหล่งท่องเที่ยวของตำบลชะอมบ้านเรา นะครับ เพราะว่าพื้นที่แปลงนี้อยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ เลี้ยวไปประมาณสักสี่ห้ากิโลก็จะถึงแหล่งท่องเที่ยวของตำบลชะอมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกบึงไม้ น้ำตกสะพานไทยลาว น้ำตกลาลัก น้ำตกกลกอีดกนะครับ โอ้ตอนนี้น้ำสวยนะครับ ตำบลชะอมตอนนี้ใครมาเที่ยวนะครับ ก็จะเห็นลำธารนั้นน้ำไหลสวยงามมาก แล้วก็จะมีรถรางเนาะเขาเป็นรถรางของไอ้ ไอ้บ้านเราที่เขาทำกันไว้นะครับ เป็นเอาไว้พาท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวขึ้นน้ำตกโกอิดกนะครับโหเดี๋ยวนี้เขา ท่องเที่ยวเยอะนะครับ ท่านใดที่มองหาที่ดินแปลงเล็กๆแบบนี้ทั้งหมดมีอยู่สองร้อยห้าสิบเอ็ดตารางวา ขายอยู่ที่งานละ สามแสนห้าหมื่น บาท ราคาต่อรองได้ถูกที่สุดนะครับ ด้านหน้าติดถนน ลาดยางแบบนี้เลย พื้นที่ของเรานั้นได้ถมเอาไว้แล้วนะครับ ถมเอาไว้แล้วก็จะมีอีกนิดนึงนะประมาณสักสิบเที่ยวนะครับ ตรงนั้นน่ะเต็มเลย พื้นที่ของเรานอกจากติดถนนลาดยางแล้วก็ยังถมเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนถนนด้านนี้นะครับ ไปอบตไปเซเว่นไปซีเจประมาณสองกิโลนะครับ วิ่งไปวัดชะอมไปน้ำตก ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นวิ่งไปเส้นแก่งคอยบ้านนาเนาะประมาณสามกิโลวิ่งไปเส้นนี้ครับ วิ่งไปก็อ้อมเขาไปเลยครับ ไปอบตเลยนะครับ พื้นที่แปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเราจะดูจากส่วนที่เป็นพื้นที่ของเราก็คือจะมี นะครับ หลักโฉนดอยู่นี่ครับ ตัดไปนู่นนะครับไปหาต้นไม้นะครับนะ แล้วก็ตัดไปหาต้นไม้ แล้วก็ตัดมาหาเพื่อนบ้านของเพื่อนบ้านเรานะครับเพื่อนบ้านเรานะครับปึ๊บมานี่ครับ แล้วก็ตัดมาหา ด้านหน้าที่เป็นถนนลาดยางนี่แหละครับ ท่านใดที่มองหาพื้นที่แปลงเล็กๆติดถนนลาดยางแบบนี้นะครับ เอ่ออาจจะเข้าซอยประมาณหนึ่งกิโลแต่ก็มีความสงบเงียบ มีความเป็นส่วนตัวเนาะบริเวณนี้มีบ้านอยู่ประมาณสักสามสิบหลังนะครับที่สร้างกันอยู่เอ่ออยู่เก่าแล้วก็มาเป็นบ้านพักอยู่ใหม่นะครับวิวเขาล้อมรอบสามร้อยสิบองศาด้านหลังนั่นคือวิวเขานะครับส่วนด้านหน้าด้านข้างก็มีวิวเขาอยู่แล้ว ส่วนที่เราเห็นนั้นอาจจะมีต้นไม้บังนิดหน่อยนะครับมีต้นไม้เพื่อนบ้านบังนะครับจะเห็นวิวเขาใหญ่นะครับบริเวณจะเป็นเขาใหญ่เนาะ เรื่องน้ำเรื่องไฟสัญญาณโทรศัพท์อินเทอร์เน็ต ไวไฟ มีทุกอย่างนะครับ ท่านใดที่มองหาพื้นที่แปลงเล็กๆแบบนี้ เอาไว้สร้างบ้านพักบ้านอาศัยนะครับผมว่าแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงเพราะว่า บางท่านเเห็นว่าเข้าซอยก็ไม่ชอบ ก็เลยว่า เอาตามนี้เลยครับติดถนนลาดยางแบบนี้เลยไม่ต้องเข้าซอยเลยนะครับนี่ติดถนนลาดยาง กว้างสามสิบกว่าเมตรเลยนะครับที่สองงานห้าสิบเอ็ดตารางวาขายงานละ สามแสนห้าหมื่น บาทถูกที่สุดในซอยนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ดินก็ถมเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับเหลือนิดเดียวถมอีกประมาณสักสิบเที่ยวก็เต็มแล้วครับตรงนั้นนะบริเวณนั้นนะครับ ตรงหลักโฉนดของเราไปชิวหาหลักโฉนดนั้นนะครับสักสิบเที่ยวเต็ม สวยงามสร้างบ้านได้เลย หาตำแหน่งสร้างบ้านประปาไฟฟ้าครบนะครับแทงประปาอยู่ใกล้เราครับมันไหลมาหาเราก่อนเลยครับก่อนจะไปบ้านอื่น ไฟฟ้าก็อยู่หน้าแปลงนะครับ ทุกอย่างครบสมบูรณ์แบบส่วนด้านข้างก็จะมี คลองนะครับอันนี้เป็นคลองคลองธรรมชาติเขาเนาะคลองนี้เอาไว้ ดูปลาหาปลากินได้นะครับ เอาท่านใดที่สนใจก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด เก้านะครับไลน์ก็เบอร์นี้นะครับสนใจยังไงก็อยากจะดูโฉนดก็ ทักมาโทรมาเนาะ ทักไลน์เบอร์นี้เลย ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรีวิวของผม ท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมมีเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันแปลงต่อๆไป สวัสดีครับ